มันก็
มา กลับมาจากทำงานมาเจอแล้ว โอ้ย หาที่ทำยังไม่ได้ทำให้ดีๆเลย ให้เขาหาที่คลอดเองก่อน ได้มาสอง นี่ อันนี้ เดี๋ยวจะปูให้แป๊บนึง
ได้มาสองตัว
มันดีมันเย็นมันเย็น เออทับลูกนะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาที่ก่อน
ต่อมานี่ก่อน จะทับ เดี๋ยว ถอยก่อน
นอนทับลูกใบตอง
เออทับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทับลูกแล้ว อ่ะ เดี๋ยว
นี่นี่โชว์ลูก
เดี๋ยวจะทำดีๆก่อน
สองตัว
อืมมา ถอย
ไม่แน่ใจว่าออกตอนไหนกลับมาจากทำงานก็เจอแล้ว
ไปไปต้องลุกก่อน ต้องลุกก่อน
เอาวางไว้นี่ก่อนก็ได้
ต้องลุกก่อนเดี๋ยวจะทำดีๆลุก
ใช้กระสอบป่านปู
ลุกก่อนลุก เดี๋ยวเอ้ย จะได้นอนดีๆอุ่นๆเอาไปหนึ่ง อ้าว
นอนลง
นอน เต็มเลย
ให้มันนอนลงก่อน
นอนลงก่อนเดี๋ยวจะจัดให้ เดี๋ยวของทับลูกไงเนาะอ๋อ อ๋อแม่แม่หืม
เอียงให้กินนมหน่อยดิ เอียงตัวหน่อย
เดี๋ยวทำความสะอาดก่อน
มุดอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวต้องเอาที่โรย กันมดด้วย
สองตัวน่ะใบตอง หมดยัง หืม
ท้องใหญ่ๆ
แต่ท้องยังใหญ่อยู่เลย ก็เลยไม่แน่ใจ แต่ยังทำความสะอาดอยู่เลยนะ
เลือดยัง
ตอนเที่ยงมายังไม่ยังไม่ออก แต่ว่าช่วงบ่ายนี่แหละบ่ายสองบ่ายสาม
ในช่วงบ่าย ได้สองตัวยังไม่รู้
ยังไม่รู้เพศ
เพศ ยังไม่
อืมเดี๋ยว เพิ่งคลอดใหม่ยังไม่อยากกวนเขา ไหนตัวหนึ่ง ให้กินนมดิ เอาให้กินนมเลย
ตะกี้กินแล้ว จองหาเหลี่ยมนอนอยู่
อืม เลียกำลังทำความสะอาดลูก
แม่ผมเปิงหมด แม่ผมเปิงหมดเลยทำสวยๆหน่อย คลอดลูกทีเดียวผมเปิงหมดเลย
เก่งแล้วใบตอง ถ่ายรูปมันใกล้ๆนะมองไม่เห็น เห็นลาย น่าจะสีดำตัวหนึ่งสีเทาตัวหนึ่งหรือเปล่าหืม เหนื่อยไหมใบตอง อืม